สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูน้ำพริกหมูสับโคราชนะครับทุกคน สีสันสวยงามน่ากินมากเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คั่วพริกแห้งนะครับ คั่วให้หอมแบบนี้เลยนะครับทุกคน เราจะเอาไว้โรยตอนท้ายนะครับ ใครจะเอาไว้ใส่ตอนตำเป็นน้ำพริกก็ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาโขลกเครื่องสามเกลอของเรานะครับ ก็มีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยแห้งนะครับ เป็นพริกไทยเม็ดนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้ก็โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เราก็จะตำละเอียดประมาณนี้นะครับ แค่นี้กลิ่นก็หอมมากแล้วนะครับทุกคน แล้วเรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับนำเนื้อหมูสับของเรานะครับ ลงไปคั่วไปรวนให้สุกเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เริ่มต้นเราก็จะรวนในกระทะที่ยังไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับ รวนไปสักพักแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็รวนให้สุกดีนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้ก็สามารถเติมเกลือไปได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็พักไว้แบบนี้นะครับ นำกระชอนมากรองไว้เอาแต่เนื้อไว้นะครับ ส่วนน้ำเรายังไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาผัดรวมกันตอนท้ายนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็นำเนื้อหมูที่เรารวนไว้นะครับ มาใส่โคกกับเครื่องสามเกลอแบบนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็ตำส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ก็ตำไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อให้สามเกลอกับเนื้อหมูของเรากลิ่นนั้นเข้าเนื้อเลยนะครับทุกคน ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสแล้วก็แป้งนัวนะครับ ใส่พริกป่นลงไปประมาณสองช้อนนะครับ ใครที่ชอบรสเผ็ดรสจัดก็สามารถใส่เพิ่มลงไปได้นะครับ แล้วเราก็ตำส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้กลิ่นพริกแล้วก็กลิ่นสามเกลอนี่หอมขึ้นมามากเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ตั้งกระทะไฟอ่อนใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยหมูที่เราตำไว้แล้วนะครับ ลงไปผัดไปคั่วก่อนนะครับทุกคน ขั้นตอนนี้นะครับใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็เอาน้ำที่เรารวนหมูนะครับ เติมลงไปแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้น้ำเยอะๆก็สามารถเติมลงไปเพิ่มได้นะครับ แบบนี้นะครับทุกคน หลังจากนั้นเรามาปรุงรสชาติด้วยมะขามเปียก แล้วก็ผงปรุงรสตามด้วยแป้งนัวนะครับ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆเค็มๆนิดหน่อยนะครับทุกคน รสชาติก็ปรับตามที่เราชอบเลยนะครับ เติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมนะครับทุกคน ชิมรสชาตินะครับทุกคน โอเคแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะครับ ตามด้วยพริกแห้งที่เราคั่วไว้แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน สีสันสวยงามน่ากินมากเลยนะครับ น้ำพริกหมูสับโคราชสูตรเด็ดโคราชบ้านเองเลย มานะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ น้ำพริกหมูสับโคราชสูตรเด็ดโคราชบ้านเองเลยเด้อแกเอ้ยแซ่บ